ดูความทุกข์ของชาวบ้านที่จังหวัดสกลนครนะคะ มีปัญหาก็คือสภาพถนนน่ะมันชำรุดค่ะ ไฟฟ้าส่องสว่างก็ไม่มีเดือดร้อนกันมากเลยนะคะ เคยเรียกร้องไปทางอบจเองก็ไม่มาแก้ปัญหาให้สักทีนะคะ นี่คือสภาพถนนทางเชื่อมไป สี่ อำเภอค่ะ ก็คืออำเภอสว่างดินแดน อำเภอพังโคน อำเภอวานรนิวาส แล้วก็อำเภอเจริญศิลป์ อำเภอสว่างแดนดินนะคะ ขออภัย แล้วก็ระยะทางเนี่ยประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรค่ะชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อมานาน มิหนำซ้ำยังไม่มีไฟส่องสว่างด้วย อยู่ในความดูแลของอบจ.สกลนคร ชาวบ้านได้แจ้งเรื่องไปหลายครั้ง แต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยากให้ผู้รับผิดชอบถนนสายนี้ค่ะ มาดูแลบ้าง ชาวบ้านเนี่ยทนทุกข์มานานแล้วอ่ะอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่แก้ปัญหาให้ด้วยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตไปแล้วหลายคนด้วยค่ะ
ลงเลิกแล้วเห็นเหล็กเบิดตัวนี้ละเห็นส่วนเหล็กเบิดนี่
อืม
ช่วงนี้น้ำมันท่วมดู
ก็สิให้เพิ่นมาเบิ่งแยงตรงนี้เนาะ
ครับ
เดือดร้อนแฮงอืม
อีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตรอันตรายมากที่สุดก็บอก
ใจซ้ำใดนั่น ตัวนั้นตัว
เขาเจ้าไปสุดตัว
ว่านั้นหลุมหลายกว่าตัวนี้ตัวนี้ยังไปง่ายกว่านี่
นั่น อีกสองร้อยเมตร
อ่า
ตัวนั้นยากหลายนั่นครับ
ถัดไปอีก ก็คือเลิกกว่านี้อีก
ครับนั่นนั่น
ไปถามทางอบต.แวงค่ะ บอกว่าเคยทำหนังสือถึงอบจ.แล้วเพื่อขออนุญาตซ่อมแซมหรือก่อสร้างถนนนะคะ แล้วก็ขอในเรื่องของการติดไฟฟ้าส่องสว่างด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ว่าจะแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเมื่อไหร่ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ